ธรรมะ สู่กันฟังไปก่อน เพื่อรอ พระที่ยังไม่มา ไปเรื่อยๆ พอหนีจากไปตั้งครึ่งเดือน คราวนี้นะ หวังว่าผู้อยู่เบื้องหลังคงไม่ประมาท เพราะว่า ธรรมะคำสอนอันใดแนวทางข้อปฏิบัติอันใด ก็ได้แนะนำสั่งสอน หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ถ้าหากว่ายัง เกิดความประมาทอยู่ก็นับว่า จะเอาตัวไม่รอดเลยนะผู้ที่ เข้ามา ปฏิบัติอยู่ในวัดวาอารามแห่งนี้ จะเป็นพระก็ดีเป็นโยมก็ดี ก็คง ทราบซึ่งในธรรมะคำสอน ของพระพุทธเจ้าที่นำมา แนะนำสั่งสอน ถ้าผู้มีบุญเก่า ติดตัวมานะ คนเรามันต้องมีบุญเก่านะ เป็นทุนนะ มันจึงดูดดื่มในคำสอนของพระพุทธเจ้า คนที่ไม่ได้ทำบุญกุศล พอสมควรมาแต่ชาติก่อนแล้วอย่างนี้ จะมาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ไม่ค่อยดูดดื่มหรอก ฟังไปก็เฉยๆเรื่อยๆไปอย่างนั้นแหละ ไม่ค่อยสะดุดใจ ผู้ที่ มีบุญกุศลที่ตนได้สั่งสมมาแต่ก่อนแล้ว มันคล้ายๆกับแม่เหล็กนี่แหละ มันดูดกันเข้าไป ตรงกันข้าม ผู้ที่เคย สั่งสมบาปมา อบรมนิสัยเป็นคนใจดำอำมหิตมา เช่นนี้นะ พอเกิดมาในชาตินี้ มันก็เป็นคนใจดำอำมหิต เมื่อมีเหตุอันไม่ดีกระทบกระทั่งเข้ามามันก็ลุกเป็นไฟขึ้น โทสะพยาบาทอันนั้น นี่มันดูดกันนะ เหมือนกับแม่เหล็กเหมือนกันนะความชั่วก็ดีเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น คนเรานี่มันจึงว่ามีความเป็นอยู่แตกต่างกัน เรื่องความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี่ มันก็เป็นเครื่องส่อแสดงถึง ชาติหนหลังนู่นนะ ถึงแม้ใครจะระลึกชาติหนหลังไม่ได้ก็ตาม แต่กิริยาอาการที่แสดงออกในปัจจุบันนี่แหละ หากเป็นเครื่อง ชี้บอกในอดีตชาติหนหลัง ว่าผู้นั้น ได้ฝึกฝนอบรมตนมาอย่างไรอ่ะ ในอดีตหนหลังนั้น นั่นแหละความประพฤติความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้จะเป็นเครื่องชี้บอก ให้ได้เลย มันเป็นอย่างนั้น ผู้ที่ ใจ ฝักใฝ่ในบุญกุศลมาแต่ชาติก่อน พอเกิดมาชาตินี้ พอได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ตื่นตัวได้ เชื่อบุญเชื่อกุศล เชื่อว่าบุญกุศลนี่อำนวยผลให้เป็นสุข แก่ผู้กระทำจริงๆและเชื่อลงว่าบาปนี่ ย่อมอำนวยผลให้เป็นทุกข์ แก่ผู้กระทำจริงๆ นี่มันมันย่อมเกิดความรู้ความเห็นขึ้นมาในใจอย่างนี้ ผู้มีความรู้ความเห็นขึ้นมาในใจอย่างนี้ ถึงแม้ว่ามันจะได้ลุ่มหลงทำบาปมา มันก็เพียรละบาปนั้นไป จะไม่สะสมบาปให้หนาแน่นขึ้นในตน เมื่อเวลามันยังไม่รู้นี่มันก็อย่างว่าแหละมันก็หลงทำไปทุกคนนั่นแหละ แต่ว่ามันทั้งมีอุปนิสัยติดมา พอว่าบุญนั่นมาถึงแล้วนี่มันทำให้ความรู้สึกตัวเกิดขึ้นมาได้ ว่าบาปนี่ไม่ควรทำจริงๆอย่างนี้ นี่ มันรู้เองเห็นเองขึ้นมาได้อย่างนี้แล้ว มันก็เพียรละบาปนั้นได้คนเรานะ แต่ถ้าไม่รู้เองไม่เห็นเองขึ้นมาแล้วนี่ยากที่มันจะละได้ แม้ผู้อื่นจะแนะนำ ให้ละให้เว้น ถ้าใจตัวเองไม่เห็นด้วยแล้วมันไม่ละดอก ไม่ละคนเรานะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันไม่มีข้อบังคับอะไร ที่จะมาบังคับให้ละบาปบังคับให้บำเพ็ญบุญกุศล อย่างนี้ไม่มีในโลกอันนี้ ไม่ว่าศาสนาใด เหมือนกันหมดเลย มันสุดแล้วแต่ศรัทธาของใครของเรา สุดแล้วตั้งแต่ใครได้ทำความดีมาแต่ปางก่อน มันก็มาดลใจให้เกิดฉันทะ ความพอใจในการสั่งสมบุญกุศลสืบต่อ มันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นแหละในพุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าก็จึงทรงสั่งสอน พุทธบริษัทว่าให้หมั่นประชุมกันเนืองนิด ในอปริหานิยธรรมนะเจ็ดอย่างนั้นนะ ทรงแสดงไว้ ผู้ใดมีคุณธรรมเจ็ดประการนี้อยู่ในใจแล้ว ผู้นั้นไม่มีความเสื่อมเลย มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว พระองค์ทรงแสดงไว้อย่างนี้ มันก็นับว่าเป็นความจริงนะ เพราะคนเรามันไม่ได้รู้มาแต่เมื่อเกิด จริงอยู่หรอก แต่ชาติก่อนนั้นก็คงจะได้เรียนรู้ อะไรต่ออะไรมาบ้าง แต่เมื่อตายลงแล้วอวิชชาตัณหามันครอบงำจิตใจไป พอเกิดขึ้นไปชาติใหม่ต่อไปนี่ มันก็ต้องตั้งเข้าเรียนใหม่อีก ตั้งเข้าพยายามภาคเพียรละ อวิชชาตัณหานั้นให้เบาบางออกไปจากจิตใจ เช่นนี้แล้ว ไอ้ความรู้ที่เคยเรียนมาแต่ชาติก่อนนั้นมันจึงจะโผล่ขึ้นมา ให้รู้ให้เห็นได้ แต่ถ้าหากว่าผู้ใดยัง ไม่สนใจที่จะฝึกตนนะ ปล่อยให้อวิชชาตัณหามันครอบงำจิตอยู่อย่างนั้น ความรู้ ความจำอะไรที่ติดตามมาแต่ก่อนนั้นมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนกับมืดกับสว่างนี่นะ พอมันมืดแล้วอย่างนี้มันก็มันก็ไม่สว่างเป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่ที่นี่คนเรามันก็มีปัญญา เอาพยายามผลิต แสงสว่างให้เกิดขึ้นเพื่อทำลายความมืดนั้น เป็นอย่างนั้น ผลิต กระแสไฟให้เกิดขึ้น ไฟฟ้าบ้างไฟฉายบ้าง อะไรหมู่นี้ พอเปิดกดสวิตช์เข้าไป เท่านั้นแสงสว่างก็พุ่งออกมาจากหลอดไฟ สว่างไปทั่ว อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ มันก็ถูกอวิชชาตัณหาครอบงำจิตใจเหมือนกันหมด ทีนี้เมื่อมาได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว รู้จักอุบายวิธี กำจัดอวิชชาตัณหานี้แล้ว แล้วก็ลงมือปฏิบัติกัน เมื่อลงมือปฏิบัติไป จนไปถึงขั้นภาวนา ทำใจให้สงบระงับ ลงไปได้ ละกิเลสอย่างหยาบ อย่างกลาง ให้สงบไปจากดวงจิตนี้ ให้ได้ เมื่อใจสงบ อยู่ได้เพราะการ ละกิเลสเหล่านี้ให้สงบลงไป จิตใจนั้นก็ย่อมผ่องใส ตามเดิมของมัน เพราะตามปกติ ของจิตนี่นะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามันผ่องใสอยู่ เหมือนอย่างทองคำธรรมชาตินี่นะ ตัวทองคำธรรมชาติแท้ๆนั่น มันย่อมมีสีสันวรรณะ เลื่อม ประภัสสร สีเหลืองอร่าม แต่ว่าอาศัย ดินกับหินนั้นหุ้มห่อไว้ รัศมีของทองคำอันนั้นจึงไม่ปรากฏ แม้แก้วก็เหมือนกัน ที่ว่าใสที่สุดก็คือแก้ว แต่เมื่อจมอยู่ในดินในหินก็ไม่มีแสงออกมา พอขุดค้นเอาจากดินจากหินออกมาแล้วอย่างนี้ มันก็ส่องแสงสว่างออกมาทันทีเลย เป็นอย่างนั้น อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ เมื่อบุคคลใดมาฝึกฝนอบรมจิตนี่ ให้สงบระงับ <coughs> จากนิวรณธรรมทั้งห้าประการนั้นได้ จิตของผู้นั้นก็ย่อมผ่องใส เมื่อจิตผ่องใสแล้วนี่ก็หมายความว่า มันก็เหมือนอย่างที่ กดสวิตช์ไฟฟ้าอย่างว่านั่นแหละ มันก็สว่างจ้าออกมางั้น บัดนี้จิตนี่ก็เหมือนกันนะ เมื่อทำให้สงบลงไปแล้ว มันก็มี ความสว่างไสวเกิดขึ้นมา พอนึกว่า อยากจะรู้เรื่องนั้นอย่างนี้ เรื่องนั้นก็จะปรากฏขึ้นในใจ นี่เป็นงั้น ที่พระพุทธเจ้าจัดตรัสว่า ชาติความเกิดเป็นทุกข์นั้นเป็นอย่างไรหนออย่างนี้นะ พอวิตกขึ้นเท่านี้แหละ มันก็รู้ก็เห็นไป สุดแล้วแต่ว่าปัญญาของใครจะมากแก่น้อยเท่าไหร่ มันก็รู้ขึ้นมาได้ ว่าความเกิด ขึ้นมามันเป็นทุกข์ มันก็เริ่มต้นตั้งแต่เข้าไปปฏิสนธิอยู่ในท้องของมารดา อันนั้นมันก็แสนยากแสนลำบาก อย่างนี้มันก็เห็นไปด้วยปัญญานั่นนะ พอเวลา คลอดนี่ก็แสนลำบากบางคนก็คลอดยาก ถึงได้ก็ผ่าท้องออกมา ต้องลำบากทั้งลูกทั้งแม่ นี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าชาติของเกิดมันเป็นทุกข์ มันก็เป็นอย่างนี้ แล้วมันก็ทุกข์ไปโดยลำดับลำดับไป ทุกข์แต่อยู่ในท้อง เวลาจวนจะคลอดออกมาก็เป็นทุกข์คลอดออกมาแล้วก็เป็นทุกข์ช่วยตัวเองไม่ได้ ต้องอาศัยแม่อาศัยผู้อื่น ช่วยประคับประคองเลี้ยงดู เอาเจริญวัยใหญ่โตมา แล้วอย่างนี้ก็เป็นทุกข์เพราะมาหากินแบบนี้นะนั่นเนี่ย หาใส่ปากใส่ท้องแล้วจะไปอาศัยกินแต่กับมารดาบิดาหรือ วงศาคณาญาติอื่นๆก็ไม่ได้เลย ต้องแสวงหาปัจจัยทั้งสี่นี้มา บำรุงอัตภาพร่างกายอันนี้ อยู่อย่างนั้นเนี่ย บางคนก็ถึงกับเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะทำงานหนักเกินขอบเขต เพราะอยากได้อะไรต่ออะไรมากมาย ลงมือทำงาน ไม่หยุดยั้งไม่มีเวลาพักผ่อน ก็ถึงร่างกายนี้ก็ทรุดโทรมลงไป บางคนก็อายุสั้น อยู่ไปไม่ทันถึงอายุไขก็ ตายไปแล้ว เพราะเหตุว่ามันกลากกรรมการงานเกินขอบเขตก็มีนะบางคนนะ อายุไขยังไม่หมดก็ตายได้ ทั้งนี้ก็เพราะตัณหาความอยากอันนั้นแหละ มัน เมื่อบุคคลบรรเทาตัณหาลงไม่ได้แล้ว ตัณหามันครอบงำจิตใจแล้วมันก็ ใจก็มีแต่ความอยาก เหลือล้นพ้นประมาณเมื่อมันอยากมากมันก็บังคับกายวาจานี่ทำการทำงานลงไป อย่างไม่หยุดไม่หย่อนเลย เมื่อเป็นเช่นนี้นะจะไม่ให้มันเป็นทุกข์อย่างไรแล้วนั่นนะ อดนอนอดอาหารเพราะคร่ำเครียดในการงาน หน่อยหนึ่งก็โรคภัยเบียดเบียนขึ้นมา ก็ได้รับทุกข์ทนทรมานไป นอกจากโรคภัยเบียดเบียนแล้วก็ความ แก่ความชราอันใดก็ ครอบงำไป ร่างกายก็ทรุดโทรมลง ลุกก็ยากนั่งก็ยาก ฟันก็โยกคลอนเจ็บปวดเคี้ยวอาหารก็ไม่สะดวก ตาก็มองอะไรไม่เห็นชัดหูก็อื้อ ฟังเสียงอะไรก็ไม่ชัด มูนี้ลองสันนิษฐานดูสิที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชาติความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้เป็นทุกข์อย่างนี้ นี่แหละเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็มองเห็นสภาพของร่างกายอันนี้ มันเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ นั่นจริงๆทีเดียวแหละ แล้วสุดท้ายเมื่อรู้ว่าตนจะตายอย่างนี้ ยิ่งเป็นทุกข์ใจหลาย สำหรับผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมตน ไม่ได้มีบุญกุศลคุณ พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในใจแล้ว ก็เป็นทุกข์หลายแล้วทีนี้ กลัวตายก็กลัว กลัวพลัดพรากจากของรักของชอบใจต่างๆในโลกอันนี้ก็กลัว นั่นแหละ ความทุกข์อะไรๆมันก็ไปรวมลงเวลาจวนจะตายนั้นหมดเลย เพราะฉะนั้นพระองค์เจ้าจึงตรัสว่าความตายเป็นทุกข์ บางคนเพราะว่าอ้าวตายไปแล้วมันจะไปรู้จักอะไรล่ะ ทำไมจึงว่ามันเป็นทุกข์ มันไม่ได้หมายอย่างนั้น หมายเมื่อเมื่อรู้ว่าตนจะตายนี่สินี่แหละมันเป็นทุกข์อ่ะ <coughs> หมอช่วยไม่ได้แล้วอย่างนี้นะ นี่ มันเป็นทุกข์หลายแล้วผู้ที่ไม่รู้เท่า ผู้ที่ไม่ได้ภาวนาไม่ได้พิจารณา ให้รู้แจ้งล่วงหน้าไว้แล้ว ก็ย่อมเป็นทุกข์และก็สะดุ้งหวาดกลัว ดังนั้นในอภินหาปัจเจเวกนั่นนะ พระพุทธเจ้ายังได้ทรงสอนให้ นึกถึงความแก่ความเจ็บความตายนี่ ทุกวันทุกวันเลย นึกว่าเราเกิดมามีรูปมีนามอันนี้มาแล้วมันต้องแก่ มันต้องทรุดโทรมไป แล้วก็มีโรคภัยมาเบียดเบียนบัดนี้ เมื่อร่างกายทรุดโทรมลงไปแล้ว เวลายังหนุ่มแน่นภูมิคุ้มกันมันยังแข็งแรงอยู่ มันก็ยังป้องกันโรคภัยไข้เจ็บไม่ให้เกิดขึ้นในร่างกายนี้ เว้นเสียแต่กรรมเวรหนหลังแล้วมันจะตามมาสนองเอาแต่ทีนี้พอถึง วัยชรามาแล้วนะ ไอ้ร่างกายนี่มันก็ทรุดโทรมลงไป ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันนี่ก็ น้อยลงไปทรุดโทรมลงไปไม่แข็งแรงอยู่เหมือนเดิมแล้ว อย่างนี้แหละ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันทรุดโทรมลงไปแล้วนี่รับประทานอาหารก็ไม่ได้เต็มที่เลย รสชาติของอาหารก็ไม่อร่อยเหมือนแต่เมื่อยังหนุ่ม นอนก็หลับ ไม่ได้มาก หลับไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ตื่น อะไรอะไรมันก็ลดน้อยถอยเบาลงเบาบางลงไปเลย สังขารร่างกายอันนี้ อันนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ทุกขังแปลว่าทนได้ยาก ทนลำบากทนอยู่ไม่ได้ แต่คนผู้หลงผู้เมาแล้ว หากไม่ยอมรับรู้ ความทุกข์ของร่างกายสังขารอันนี้ ปัญหามันมีอยู่ตรงนี้เรื่องมันนะ มีแต่ผู้ที่ฝึกฝนอบรมจิตใจของตนให้สงบลงไป นั่นแหละจึงยอมรับรู้ ความเปลี่ยนแปลงความทนได้ยากลำบากของร่างกายสังขารอันนี้ จึงยอมรับว่าโอ้เป็นความจริงอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว มันก็จะต้องวิตกแล้วเราจะ กอบโกยเอาไปทำไมบัดนี้ เราจะมายึดมั่นถือมั่นอยู่ในโลกอันนี้ทำไมอ่ะ ในเมื่อมาอาศัยโลกอันนี้อยู่แล้วก็โลกอันนี้ก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ไม่เป็นไปตามใจหวังเลยใครจะไปอยาก ทรุดโทรมล่ะ มีอัตภาพร่างกายนี่มาแล้ว